สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ช่องคนบ้าบอลติดสนามทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมาในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนนะครับ สองห้าหกสาม ครับ เอาละครับ วันนี้ผมจะไปพูดถึงข่าวเกี่ยวกับคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ ล่าสุดเนี่ยมีข่าวออกมานะครับว่ายูเวนตุสเนี่ยพร้อมขายคริสเตียโนโรนัลโดครับ เพราะว่าแบกรับภาระไม่ไหวนะครับในการจ่ายค่าเหนื่อยของคริสเตียโนโรนัลโดครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาพูดถึงครับ กรณีที่คริสเตียโนโรนัลโดจะย้ายเนี่ยจะย้ายไปไหนนะครับ เอาละครับ เรามาพูดถึง ทีมแรกกันเลยครับ คือปารีสแซงต์แชร์แมงครับ ล่าสุดเนี่ย ก็ ผมว่าทีมนี้ก็มีโอกาสครับ ที่โรนัลโดจะย้ายไปอยู่ปารีสครับ แต่ล่าสุดเนี่ยเลโอนาร์โดนะครับ ก็เป็น ซี อี โอ ของปารีสแซงต์แชร์แมงครับ ก็ได้ออกมาเปิดเผยครับว่าล่าสุดเนี่ยเขาต้องการจะต่อสัญญากับเนย์ม่าร์ เอ็มบัปเป้ แล้วก็ดีมาเรียนะครับ ซึ่งเขาไม่สนใจครับที่จะใช้เงินก้อนโตเพื่อเซ็นสัญญากับคริสเตียโนโรนัลโดครับ อันนี้ก็ตัดไปเลยครับ อ่าหนึ่งทีม สองคือเรอัลมาดริดครับ อ่าคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยเคยค้าแข้งอยู่กับเรอัลมาดริดมาแล้วนะครับ ซึ่ง ผมและท่านผู้ฟังก็พอจะรู้ครับว่าคริสเตียโนโรนัลโดไม่น่าจะกลับไปเรอัลมาดริดครับ และเรอัลมาดริดไม่น่าจะซื้อคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ ด้วยวัย สามสิบหก ปีนะครับ โอเคครับ เราไปกันที่ทีมที่สามนะครับ เป็นทีมที่ สปอร์ติ้งลิสบอนครับของโปรตุเกสเนี่ย ซึ่ง โรนัลโดก่อนย้ายมาอยู่แมนยูครับ แล้วก็เป็นตำนานอย่างทุกวันนี้ครับ เขาอยู่กับสปอร์ติ้งลิสบอนมาก่อนนะครับ ซึ่ง ผมคิดดูหลายๆรอบนะครับ ผมคิดว่า โรนัลโดไม่น่าจะกลับไปสปอร์ติ้งลิสบอนครับ และสปอร์ติ้งลิสบอนไม่น่าจะมีเงินจ่ายค่าเหนื่อยโรนัลโดที่แสนแพงนะครับ เอาละครับ เรามาที่ทีมสุดท้ายครับ คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ซึ่ง อ่าเราจะไม่พูดถึงยูเวนตุสครับ เพราะว่าถ้าเขาออกจากยูเวนตุสก็คงไม่มาอยู่ยูเวนตุสอีกรอบนึงถูกไหมครับ โอเคครับ เรามาพูดถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ซึ่ง เขาอะดังที่นี่ครับ เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันได้ดึงเขามาจากสปอร์ติ้งลิสบอน ซึ่งทำให้เขาเป็นตำนานครับ แล้วก็คว้าบัลลงดอร์ตั้งหลายสมัยนะครับ ซึ่งผมคิดว่ามีความเป็นไปได้ครับ จากบทวิเคราะห์ของผมมันมีความเป็นไปได้สูงครับ ถ้าปารีสไม่เอาไม่กลับเรอัลมาดริด จะเป็นทีมไหนล่ะแมนซิตี้เหรอ มันเป็นไปไม่ได้ครับที่โรนัลโดจะไปอยู่แมนซิตี้ครับ คู่แข่งร่วมเมืองของ อาลี อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลิเวอร์พูลก็เป็นไปไม่ได้อยู่ดีครับ ซึ่งเหลืออยู่ทีมเดียวคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ เราก็มาลุ้นกันครับว่า แมนยูเนี่ย ต้องการคริสเตียโนโรนัลโดหรือเปล่า ซึ่งถามว่าค่าเหนื่อยแมนยูมีจ่ายครับ เพราะว่าตอนนี้เอาเราไปพูดกันง่ายๆ อย่างสลาตันอิบราฮิโมวิชครับด้วยวัย สามสิบเก้า ปีที่เขาอยู่เอซีมิลานเนี่ยเขาก็ยิงกระหน่ำ summer sale เหมือนกันนะครับ ซึ่งผมคิดว่าโรนัลโดเนี่ยร่างกายของเขานี่ค่อนข้าง firm ครับ อยู่แมนยูได้อีก สาม ปีอย่างน้อยครับ และจะเป็นส่วนสำคัญครับ ในการคว้าแชมป์ของเรา แล้วก็ อาชีพการค้าแข้งของเขาอาจจะจบลงที่โอลด์แทฟฟอร์ดครับ ซึ่งมันจะสมบูรณ์แบบมากครับ ท่านผู้ฟังคิดเหมือนผมไหมครับ ใครที่ฟังคลิปผมช่องผมและยังไม่กด subscribe ครับกรุณากราบนะครับ กด subscribe ผมด้วยครับ ยังไงก่อนจบคลิปครับ ขอฝากช่องแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรักหมดใจนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนี้นะครับ โอเคครับ ใครชอบคลิปนี้นะครับ กดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องคนบ้าบอลติดสนามด้วยครับ เย่เย่เย่บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ